สวัสดีครับพี่น้องผมปอกกระช่องดลภูวดลคือเก่าครับ วันนี้พาทีมงานเลาะป่าอีกเช่นเดิมครับผม คืนที่สามแล้วครับนี่ เมื่อคืนได้ก็เลยทีมงานอยากมานำครับ พามาครับผมไป ลุยน้ำกันครับผมมันมานกันทุกผู้ทุกคน ไปครับพี่น้องเราติดตามเบิ่งครับมาสิมานบ่อึ้งกับห้องพ่ออึ้ง อู้พี่น้องครับตกใจเบิด มาเจอนี่ครับพี่น้องโอ้ย ตาเหลี่ยมเมาๆอยู่ ตื่นเบิดทางเอ้ย มึงครับพี่น้อง โอ้ย แง่เห็นขาวๆตกใจแย่งไฟมา คืนแต่แรกอยู่ครับ งัวหน่อยครับพี่น้องสามตัวครับอยู่กลางป่าเลยนี่ โอ้ ตกใจเบิด ไปครับผมแสดงว่ามันออกคอกมาอยู่แถวนี้แหละ ยังไม่เห็น ห้อยเก่าที่เอามาคืนครับนี่ ห้อยสี่หาดอกครับนี่ กำลัง ออกตามคืนนี่ครับ บันนี้ยางมาพอเห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดปวกตับ อื้อ อื้อ จักดอกเลย สี่ดอก อื้อ อืมกำลัง แตกขึ้นครับพี่น้อง เห็ดปวกตับ นี่ครับ เฮ้ยยางกัน เปียบ สี่สอง ชั่วโมงกว่าครับ ชั่วโมงกว่าเหรอ ท่านได้พอเห็ดเลย ตอนนี้เห็นเห็ดจากหมูเลยเห็ดมันไว้แล้วครับ เห็ดปวกตับเอาไปครับผม มานแล้วบ่นี่เริ่มมานแล้วบ่นี่ ไปลุยต่อครับ ไปครับพี่น้องหมายที่สองครับ หมายแรกโบบานครับหมายสองครับเราลุ้นมึงครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับหมายแรกเห็ดก็จะไว้แล้วครับ ก็เลยมาหาเบิ่งหมายที่สองครับ คือเกิดที่พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับไป ลุย ครับพี่น้องหมายที่สองครับ พอเห็ดตะไคร้ดอกหนึ่ง นี่ ดอกบัวใหญ่ครับผมนี่ นี่ครับ โอ้โหคือหมานอยู่ดอกโอ้ยขาขาด ไปซะ ครับผมดอกน้อยๆ ไป ลุยกันต่อครับลุ้นมือกัน ไม้นี่พอดีมีเห็ดตะไคร้หลาย บ่ครับผม ทีมงานมันทุกทุกคนไปไป หาต่อครับพี่น้อง โอ้ยครับพี่น้องพออีกแล้วครับนี่ครับผมนี่โอ้บาน นอนกินเกี๊ยวเบิด เอาได้รุ่นแล้วครับพี่น้อง เอา บานเบิดโอ้ย นี่ครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับดอกหนึง เก็บเก็บบานก็เก็บไป เหยียบกันเนาะอู้อู้ดอกที่สามครับพี่น้องอุ้มเดียวครับ นี่ครับผม เห็ดตะไคร้ ดอกที่สี่ครับ บานตะไคร้เหลือง หนึ่งหมูเลย นี่ตัวมันอยู่นี่ครับพี่น้องโอ้ย นี่ครับ เดี๋ยว โอ้ยเนาะ โอ้เนาะงามบ่พี่น้องเบิ่ง นี่นี่นี่ ครับบ่ครับโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ครับพี่น้อง อีกดอกนึงครับโอ้ยสวยเลยครับ ครับผม อืม เห็ดกำลังโผล่ครับพี่น้องเป็นตะไคร้ โอ้ไม้นี่ นี่ครับ ไม้นี่เห็ดตะไคร้เริ่มออกแล้วพี่น้อง อึ๊บนี่ครับ โอ้ตะไคร้ขาวตัวนี้ งามเลยครับ ครับผมไปครับ อุ้ย เบิ่งดอกนี้ครับพี่น้อง เบิ่งดอกนี้ครับ คักบ่ครับ นี่ งามคักครับพี่น้องอู้อู้หัก อู้เบิ่งครับพี่น้อง งามงามงาม โอ้มาแล้วมาแล้วไป ลุยต่อครับ ครับพี่น้อง โอ้เนี่ยไม่ไก่ มาที่เห็ดเบียร์ครับ เห็ดตะไคร้ ตากฝนวันนี้ มึงครับตะไคร้ มึง เจ็บกินลมอ้อมอยู่มาที่เห็ดเบียร์ โอ้ โอ้อีหมานดีดิพี่น้องคืออยู่เด่น โอ้ย โดนครับ คือครับพี่น้องไป ครับพี่น้องเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้ อะไรเอ่ยหนึ่งดอกสองดอก สามดอกครับพี่น้อง อืมแต่ไม่อึ๊บ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ครับผม โอ้ไปครับ อืมครับผมพี่น้อง เห็นตะไคร้เหลืองครับ โอ้ โดนท้ายทีนึง อึ๊บ อืม เห็ดกำลังเริ่มออกครับพี่น้อง สองดอก ลมมาแล้วฝนที่ตกแล้วครับ เราจะได้หา ออกไปรถครับ งานฝนครับ ครับผมพี่น้องนี่ครับ
เนาะเราดอกไง
ทีมงานบนออกจากป่าแล้วครับ ฝนก็จะลง เพิ่นวนเนียงกันนะคุณ
เมื่อเพิ่นพอเห็ดไป อานกแล้วพอเห็ดแล้วอะ
นี่ครับ กำลังออกมาครับ ทยอยมาแล้ว เห็ดกำลังฉีออกครับผม แต่ว่าฝนลงก่อน อืม งามเถอะ
โอ้ยยังบ่เบิ่งอยู่
ปื้อดีหลีเขาได้หลายกัน
เห็ดตะไคร้
เอาก็มันบ่ได้อยู่นี่เนาะเห็นมันออกอยู่รอรถตอนที่แรกเห็นไปได้พวกหลาย
น
สี่ห้าดอก
ี่ บานหมด เห็ดกำลังเริ่มออกครับผม
มันออกเป็นตุ่มเลยตัว
เห็ด เห็ดอื่นตะไคร้เหลืองกันออกออกเป็นหมู่ครับ
ไม่ไป ไปปลานะ
ป้าวิ่งขึ้นเห็นหลายแต่พี่แต่กระตามันอยู่หูที่บ่
นี่ครับ
นี่
ไปทุกคน
ครับผมพี่น้องอันนี้ก็เสร็จ
เนาะ
ทีมงานออกจากบ้านแล้วครับผม
ไปคนอยู่หัวรถ
ก็ พอได้ครับ
นี่จอยไปไหนน้ำมู
คืนที่สามครับติดต่อกันเลยครับ
เราไป
กันแหละพี่ก็บ่ได้
เมื่อคืนได้เห็ดปวกฟานครับมื้อนี้ได้
เราไป
นั่นติกระตาเจ้าน่ะ
เห็ดตะไคร้ครับเห็ดตะไคร้กำลังเริ่มออกนะครับพี่น้อง
ของปกอยู่นั่น
ก็ขอบคุณ
นี่
บ่ของนั่นที่ว่า
ที่เขามารับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมช่องดลภูวดลครับ
เนี่ยสองกระต่ายหมู่เดียวกัน
ถ้าพี่น้องหาอยู่หากินที่เก่าครับผม
เก็บนำกัน
พี่ดีนะ
อืม
ไว้พอกันคลิปหน้าครับ
มึงใหญ่ปานนั้นติ
ฉันลงรถไปฉันไปพ่อหมู่ห
สวัสดีครับ
มันออกหาง
นึงแหมสี่ห้าตัวมันดีใจเบิดแต่
ตั้งแต่เขา